สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ เช่นเคยนะครับ ช่วงปีใหม่ หรือหลังปีใหม่ หรือก่อนปีใหม่นิดหน่อย เราจะมาดูกันว่ามีเพื่อนๆในคอมเมนต์อะไรเราบ้างนะ มีทั้งดีและไม่ดีนะ มาดูกันครับ เป็นไงฮะ มีทั้งคนชมและคนตำหนิ สิ่งที่ตำหนิเราก็ น้อมรับนะ แล้วจะนำมาปรับปรุงนะ แล้วก็ ไอ้ความ ใจร้อนนิดๆของผมนะ แล้วก็ ชอบว่าลูกค้า <laughs> ปีนี้นะ ปีหกห้าเราเตรียมทีมงานไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชฟตินนะฮะ แอดมินเก๋นะฮะ แล้วล่าสุดนะฮะ มีเชฟโจ นะครับ มาอีกหนึ่งคนนะฮะ มา ช่วยผมเรื่องของรถตู้โดยเฉพาะเลยนะฮะ รถของโจเนี่ยคือรถที่เราใช้บริการเป็นประจำนะฮะ เพราะว่าเรากรนได้นะ <laughs> โจเป็นคนใจเย็นมากนะ ขับรถนุ่มนวลมาก แล้วรถโจนุ่มนวล แล้วโจค่อนข้างเข้าใจรถตู้ลึกซึ้งมาก ก็ ดีใจมากที่มาร่วมงานกันนะครับ ทีมงานรถตู้ ปรึกษาเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวจะมีน้องโจช่วย ตอบคำถามในเรื่องของรถตู้นะฮะ โชคนะฮะ The Vehicle Chef นะฮะ เชฟติน เชฟเดียนะฮะ แอดมินเก๋นะฮะ Profender พี จี ไฟว์ นะฮะ Profender Mono หรือ Mono ค่ายอื่นๆที่จะมาให้เรานะแก้ไขรีวาวให้ ผมว่า ทีมงานค่อนข้าง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ มากๆนะฮะ ก็พร้อม บริการนะครับ ติได้อย่าเกรงใจนะครับ ติเพื่อก่อนะฮะ เพื่อที่จะให้ถูกใจที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเสีย ค่าน้ำมันรถวนกลับมาอีกนะ ถ้าไม่จบจริงๆนัดวันอีกนะ เอาให้มันดีไปเลยนะฮะ ส่วนทาง หจก.จิรัตน์นะฮะ หรืออู่น้อยบางนาเองก็ขยายพื้นที่รอแล้วนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่มั่นใจไว้ใจ อยากให้เราเซ็ตรถกระบะให้นุ่มนวลนะครับ เซ็ตรถเก๋งให้นุ่มนวล เราจะเพิ่มลายรถเก๋งนะฮะ แล้วก็ เซ็ตรถบรรทุกนะครับ สามตัน สี่ตัน ขับตัวเปล่ายังไงให้นุ่มบรรทุกได้ โอเคนะครับ อีก หลายๆงานที่เราพยายามจะ support ให้ได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ รับสมัครทีมงานนะฮะ ต้องการ engineer นะฮะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ แล้วก็ทีมช่างอีกประมาณ ห้า คนเลยทีเดียวนะ ห้าถึงหก คนนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมานะ นะครับ มาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรมามาเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะมาเป็นทีมงานเดียวกันนะ แล้วพอท่านเก่งเนี่ย เดี๋ยวผม เสือกใส่ไล่ส่งจะบอกทีบ <laughs> เสือกใส่ไล่ส่งท่านไปเปิดอู่เองเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่นี่เจริญเจริญทุกคนนะฮะ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะฮะ ให้อ่านเอง <laughs> ไม่อธิบาย รักษาสุขภาพกันนะครับเฮงๆรวยๆนะฮะ อยากได้อะไรทำเอานะครับทำแต่สิ่งดีนะฮะ ปราศจากโควิดนะฮะอยู่ไกลๆฮะผ้าปิดจมูกนะ ล้างมือบ่อยๆนะ บ๊ายบายคลิปหน้ามีอะไรติดตามสวัสดีครับผม